สวัสดีครับผม ลูกเรือทุกๆท่านนะครับ ก็อยู่กับกัปตัน NTWGaming นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Modern Warship นั่นเอง ก็ได้พูดแล้วฮะ ได้พูดเวลาทำคลิป โอ้ นานๆทีจะพูดนะฮะ ปกติไม่ค่อยได้พูดนะครับ เพราะว่ามัน มีพ่อมีแม่อยู่บนบ้านใช่ไหมครับ อยู่ในบ้าน ไม่ค่อยมั่นใจในการพูดกลัวรบกวนพ่อแม่นะครับ แล้วก็เวลาไปทำงานบางทีผมก็ขี้เกียจ แล้วก็ อีก ไม่มีเน็ตนะครับ ตอนนี้พ่อแม่อยู่ทุ่งนานะครับ โทรศัพท์แม่อยู่ที่บ้านนี่แหละนะครับ โอเคครับผมมาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับ ก็คลิปนี้นะครับจะมาเล่นจรวดนะครับ จะมาใช้จรวดนะครับ อันใหม่เลย เจ้าใหม่ก็ไม่เชื่อหรอก ก็ แค่7วันเองอะ อาจจะไม่ได้ใหม่ขนาดนั้นเนาะ ก็จะมาเล่นจรวด YJ-21 นะครับ เป็นจรวดไฮเปอร์โซนิกของจีน ขีปนาวุธดังกล่าวได้ถูกเปิดเผยกองทัพเรือจีน ก่อนวันครบรอบ 73 ปี โดยเปิดตัวจากระบบยิงจรวดในแนวดิ่งสากลของเรือพิฆาตไท055 นะครับ 055 055 มันจะมี2แบบนะครับ ขอดูแป๊บ นี่ครับผม นี่ศูนย์อันนี้คือ055 นันจังหรือเปล่า นันจัง นันตัง นันชัง นานช้างนะฮะ เซนไท055 นานช้าง นะครับ หรือจะเรียกว่าเลนไฮก็ได้ นี่ครับผม แล้วก็ลำ Battle Pass นะครับ ก็จะเป็นไท 055A นะครับ ลำนี้มีตอร์ปิโดด้วย เกเนเช่มีแค่2กระบอกนะครับ แต่ว่าจรวดเนี่ยมันมีข้อเสียอยู่ก็คือเขาโดน nerf ไม่ให้ยิงเครื่องบินนะครับ เสียดายครับผมยิงเครื่องบินไม่ได้นะครับผมจะมาบอกค่าสถานะนะครับ ก็มีความเสียหาย 16,900 พิสัย 8.7 กิโลเมตรนะฮะ โอ้น้อยพอสมควรเลย reload 4.5 วินาที และยุทโธปภัณฑ์ 36 ชุดนะครับ แล้วก็จะมาใช้กับ USS Missouri นะฮะ ลูกรักผมเองนะครับแต่พร้อมแล้วก็ กดไลค์ก่อนนะครับ กดไลค์ก่อน แต่กดไลค์ก่อนที่จะเริ่มเกมนะฮะ ถ้าเกิดกดไลค์แล้วก็ มาเริ่มกันเลย โอเคผมได้เริ่มเกมแล้วนะครับ มีเลยยามาโตะนะครับ ไททัน ส่งออสเปรย์ไประบุตำแหน่งก่อน สปอตก่อนได้เปรียบนะครับ ก็ช่วงนี้ผมจะเล่น คือผมจะเล่นแต่บอทนะครับ เพราะว่าถ้าเล่นแต่คนน่ะเน็ตมันจะค้างเนาะ เขาเรียกว่าอะไร เหมือนเน็ต99นั่นแหละ เน็ต99บวกอะไรแบบนั้นน่ะ เน็ตมันจะช้านะครับ เลยไม่อยากเล่นออนไลน์นะครับ โอเค อัญชา มันไปทางซ้ายหมดเลย แหม่ มันไปในทางซ้ายไม่ไปทางขวานู่น เรียบร้อยฮะ โดนสปอตแล้ว เป็นไง เป็นไงเป็นกัน วิ่ทำไม่ได้ อุตส่าห์เล่นโปรลงนะเนี่ย จะเล่นโปรลงอยู่ โอ้ย ช่างมัน เอาลำอื่นก็ได้ รอกัน ปึ๊บ ทำไม่ได้ ช่างมัน ยิงทิ้งซะเลยครับ หมั่นไส้ นะครับ ขี้เกียจรอแล้ว ก็ผมปรับกราฟิกกลางๆครับ ก็จะแหลกหน่อยนะครับ ดูบนขวา ดูที่ขวาบนก็ได้นะฮะ แหลกแน่นอน แหลกแต่ก็ยังอยู่ได้นะครับ โทรศัพท์ผมมันสู้ชีวิตมากนะฮะ นี่แรม2นี่เนี่ย โทรศัพท์ผมอะ วีโก้ ซอนนี่5นะครับ แรม2 รอดได้ยังไง โอ้โห ไม่รู้ว่ามันสู้ชีวิตมากนะครับ ขนาดเครื่องแม่ผมยังรับไม่ไหวเลย แรม3อะ นี่แน่ อ้าว เรือฟริเกตของเยอรมันนี่นา ลำแรกเลยนะเนี่ย ลำแรกของเกม เผลอๆมีบิดหมากอะ แต่ลำนี้เลือดน้อยนะ เริ่ม ช่วงแรกๆอาจจะเลือดน้อยนะครับ เพราะว่ามันยังเป็นบอทอยู่ แต่ถ้าเอา เรียกว่าอะไร ถ้าเกิด นำมาวางขายครับ ผมว่าเลือดน่าจะเยอะกว่านี้อีกนะครับ ความแหลก ของฉัน เป็นความแหลกที่รับไม่ได้ นี่ผมไม่เล่นจรวดเลยเนี่ย เล่นแต่ปืนใหญ่ ยิง มาโถแรงเกินปุยมุ้ย ไม่แง่ แตก โอ้ ยามาโตะ ทำผมเกือบแตก โอเค เล่นเกมต่อไปเลยดีกว่านะฮะ โอเคครับผม เริ่มเกมที่2แล้วนะครับ แต่ว่าเกมนี้ครับผมปรับกราฟิกให้มันต่ำลงนะครับ ดูสิ อยากจะรู้ว่าโทรศัพท์ผมมันจะแหลกไหม เวลาเล่นอะไรต่ำสุด หรือว่าปานกลางหรือว่าสูงสุดนะครับ ตื่นเตื่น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  มีเรืออะไรเอ่ย มี CBX Missouri Variac 058 แล้วก็ Ancha นะครับ โอเค ไอ้จรวดเนี่ยมันยิงเครื่องบินไม่ได้นะครับ แต่เราสามารถให้มันยิงเครื่องบินได้นะครับ ด้วยวิธีการใช้โปรลงนะฮะ แต่ว่าไม่ใช่โปรจริงๆนะครับ มันเป็นโปรเล่นๆนะฮะ อุ้ย มิสซูรี มิสซูรี ใจเย็นครับลูกเพ่ ใจเย็นครับวัยรุ่น World War II เดี๋ยว ไม่ได้ ต้องกดให้เร็วนะ แต่ผมมันช้าไง มันเลยยังไอ้นั่นไม่ได้เนาะ ช่างมันเถอะ ช่างมัน ช่างมัน จมละ ลำไหนก่อนดี จมมิสซูรีดีกว่า มาผม เล็งที่มิสซูรีนะฮะ ปล่อยให้มันหุบก่อนนะครับ ยิง ความแหลก 300% นะฮะ ที่ผมคิดดีแล้วที่ผมไม่เอา กราฟิกสูงสุดนะฮะ ไม่งั้นมันจะค้างกว่านี้อีก เอาเป็นไรอ่ะ เฮ้ย เวลากลับหรือเปล่า เหมือน พอร์ตรอยัลนะฮะ พอร์ตรอยัลเกือบแตก รอยัลจะรอดไหมเนี่ย อือหือ แนวสี แนวแบบนี้มันปืนมันจะอ้านะครับ เวลายิงปืนมันจะอ้ามาก นะครับ ไม่ค่อยแนะนำนะครับ ต้องยิงจากหน้ากระบอกนะครับ ถ้าเรายิงแบบเนี้ย ปืนมันจะกระจายนะครับ ถ้าเรายิงแบบหันหน้ามันปืนจะไม่อ้ามากนะครับ เวลายิง สำหรับคนที่ใช้เรือประจันบานมิสซูรีกับยามาโตะนะครับ ปืนอย่างอ้า ดูดิ โอ้ย นี่แน่ อุ้ย 11 เอ้ย ปืนใหญ่ อุ้ย เจ็บเลย มาเจ็ดนี่แบบเจ็บมากนะ โอเคหน่อยที่มันเป็นมิสซูรีนะครับ ถ้ายามาโตะน่าจะ ครึ่งหลอดอะ โอ้โห จะจมแล้วจะร่วงแล้ว จัดการมันเร็ว นี่แน่ นี่แน่ โอ้ย อะไรเนี่ย เลี้ยวซ้ายฮะ เลี้ยวซ้ายให้สุด <coughs> เลี้ยวซ้ายให้สุดนะครับ เดี๋ยวเซมายิงใครก่อน ยิงผมด้วย ยิงซีเวียก่อน เออ ดีดีดีโอ้ยเลื่อนหาย หายเป็นหวบอ่ะ ถ้าจะมาตดมันจะมากกว่านี้อีก นะครับ ได้เวลา1-1กับมิสซูรี่แล้ว มาเด้อ เฮ้ยสิ ไออิซุโมะมันเร็วนะ รอลาดคิวแล้วกัน รอใช้ปืนใหญ่ก่อน รอใช้มาร์ค7ก่อน เดี๋ยวเจอกัน ใช้มาร์ค7เดี๋ยวเจอ ยิงหน่อยสิเพื่อน เออ ดีมาก ขอบคุณมาก เรียบร้อย โอ้โห นะครับ ถ้าเรายิงจากด้านหน้านะครับ ปืนมันจะไม่สาย ปืนจะไม่อ้ามากเนาะ มันจะแทบจะนิ่งอ่ะ นัดแรกจะนิ่งแน่นอน นัด2นัด3ก็ แล้วแต่ดวงนะครับ เดี๋ยวอีกสักเกมก็แล้วกัน โอเค ลอซิตี้นะฮะ ระบุตำแหน่งก่อน สปอร์ตก่อนได้เปรียบ เงี้ยว เจอแล้ว USS Kidd นะครับ อ้าว นันช้าง 055 นันช้างนะฮะ เดี๋ยว <laughs> เอามา12ยิงก่อน เอาตึกออกก่อน ได้เวลาเล็งนะฮะ ได้เวลาใช้สเต็ปการเล็งแล้ว ยิง โดนไหม โอ้ ขอบคุณมากครับ ไม่โดนเลย <laughs> โดนแค่นัดเดียวเนี่ยเนาะ เล็งเล็งเล็ง ใช้ระยะทางทางคณิตศาสตร์ อุ๊ย เขายิงก็ได้ อะไร อะไร เลี้ยวขวาเหรอ เปิดทางให้แล้วเพื่อน นี่แน่ เต็มเต็มครับผม เต็มคำมัมนะฮะ เล่นปืนใหญ่เพลินไง จนลืมใช้จรวด เล่นเพลินอ่ะ ปืนใหญ่มันเล่นเพลินจริงๆอ่ะ โดยเฉพาะยามาโตะนี่แหละ เรียบร้อยครับเรือ Battle Pass จมไปแล้ว สวัสดีแอนเชอร์นะครับเรือBattle Pass นะครับ เรือ Battle Pass เดือนไหนไม่รู้นะฮะจำไม่ได้ น่าจะต่อจากK I I T D D X นะครับ ไม่รู้ว่าตอนไหนนะครับจำไม่ได้เหมือนกัน USS Kidd โอ้ชื่อที่แบบน่ารักมากอะ <laughs> โอ้ของ tier 2ด้วยประเด็น ของ tier 2นะครับ แหมอะไรครับเนี่ย ต่อไปยามาโตะนะครับ IJN ยามาโตะกระสอบทรายประจำเกม Modern Warship มาสิ ถ้าเป็นคนผมว่าน่าจะร่วงนะหมายถึงเราร่วง ยามาโตะปืนแรงมากนะ เราอัพเต็มนะครับปืนมันจะแรงมาก นะครับอ้าวชนะแล้วเหรอเนี่ย โอ้ทำได้4 kill นะครับทำ damage 790,000นะครับ เราไปสรุปผลกันเลยดีกว่านะครับ ก็ หลังจากที่ผม ได้ใช้อาวุธแล้วนะครับได้ใช้เจ้าYJ21 แล้วนะครับก็ผมรู้สึกว่าการที่เจมเขา nerf ให้มันยิงเครื่องบินไม่ได้ครับก็ไม่รู้จะมาไว้ทำไมนะครับแต่มันก็มีข้อดีของมันอยู่ข้อดีข้อแรกก็คือมัน reload ไวนะครับ โอ้บอกว่าเลยสแปมอ่ะ <laughs> เหมาะกับสายสแปมนะครับ แต่ว่าก็ damage ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ประมาณ 16,000 นะ แล้วก็แต่ว่าระยะก็อาจจะสั้นไปหน่อย ก็ราคาของเขาก็ 9,500,000 ดอลลาร์นะครับ แบบนี้เลย 9 ล้านนะครับ อันนี้มันก็ยิงเครื่องบินนะครับ S500 ก็ ประมาณเท่าไหร่อ่ะ 7,800 คูณ 2 ถูกไหมไม่รู้นะ น่าจะประมาณ 15,000 นี่แหละ ประมาณนั้นเลย 15,000 15,600 นะครับ แล้วก็ S500 จะ reload นานกว่านะ นานแต่ว่ายิงเครื่องบินได้นะครับอันนี้ reload เร็วแต่ว่า ไม่สามารถยิงเครื่องบินได้แต่ว่าความแข็งแกร่งถือว่าใช้ได้ครับผม35 หน่วย ก็ถือว่า ดีระดับหนึ่งเนาะ แล้วถ้าคลิปต่อไปนะครับผมจะไม่เล่นเจ้าHPJ 99 นะครับ ปืนใหญ่ ของสัญชาติจีนเนาะ ปืนใหญ่กระบอกใหม่ อาจจะไม่ได้ใหม่เนาะ99 เฉยเลย SPJ 45B นะครับ เป็นปืนใหญ่ที่สามารถยิงได้ทั้งเรือผิวน้ำแล้วก็ยิงเครื่องบินยิงฮอได้นะครับ เดี๋ยวค่อยทำคลิปหน้านะครับผม ก็สำหรับ การรีวิวเจ้าจรวด YJ-21 ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ กดกระดิ่งด้วยนะครับ เดี๋ยวถูกปิดกั้นการมองเห็นนะครับ ช่วงนี้คนดูผมน้อยน้อย สงสัยผมจะต้องทำช่องในแบบฉบับทำช่องช่วงแรกๆนะครับ ก็สำหรับผมแล้ว กัปตันณัฐวุฒิเกมมิ่ง ขอตัวลาไปก่อน พบเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ